สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua ครับ วันนี้เราอยู่กับการอัปเดตคลิปแต่เช้าเลยนะฮะ ก็เป็นการอัปเดต patch นะครับ ประจำเดือน เอ่อ เดือน เอ่อ เดือนสิงหาคมนะฮะ ซึ่งเป็นการมาของบาเอลนั่นเองครับ แน่นอนว่าเขามาคู่กับแทโอนะฮะ เขาก็ต้องตามกันมาติดๆครับ แล้วก็บอกเลยว่า เอาเรื่องนะครับ บอกเลยว่าเอาเรื่องครับท่านผู้ชม ไปดูกันเลยดีกว่าฮะ ไม่เสียเวลานะ
เสียงกรีดร้อง
บาเอลฮะธาตุเวทนะครับ
จะถูกใจข้าสักสิ
speed สามสิบสามตัวละครพื้นแดงนะครับ เอ่อ ตู้ ห้าร้อย ruby นะครับ status นะครับ ประมาณเดียวกับแอนตี้เลยนะครับ พลังโจมตีเยอะกว่า แต่ว่าพลังป้องกันน้อยกว่านะครับ อ่ะ นะฮะ มาดูกันที่ passive มันก่อนดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยคือมีลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ถ้าเกิดโดนดาบม่วงก็ เท่ากับว่าอีกฝ่ายตีแรงขึ้นนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เพราะดาบม่วงมันจะตีแรงขึ้น ห้าสิบ ใช่ไหม เราลดไป สี่สิบ นะครับ จะเหลือส่วนต่าง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แอบเป็นดาบสองคมนิดหนึ่งนะครับ เอ่อ แต่ถ้าเกิดตัวที่ไม่ได้ใส่ดาบม่วงมาเนี่ย ก็จะตีเบาลงนั่นเองนะครับ อ่ะ มีโอกาสติดบีบบังคับนะครับ เมื่อถูกโจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับรัฐกิจนั่นเองนะครับ แต่ทำไมถึงมาแค่ แปดสิบ ฮะ เอ่อ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าทำไมนะ เพราะว่ามันมี skill อื่นอีกนะครับ อืม เลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้งนะฮะ ไม่ต้องใส่ gem เลือดเหลือหนึ่งครับ อันนี้ดีมากฮะ ทำให้เราประหยัดช่อง gem ไปหนึ่งช่อง สามารถ ไปประยุกต์ใช้ได้หลายแบบนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ฮะ มันจะสลับเลือดด้วยนะครับ อ่า สลับเลือดกลับมาท่านผู้ชม comeback ว่า passive เดียวกับที่มิสเคยมีนะฮะ มิสก็ยังมีอยู่นี่หว่านะครับ บาเอลมีด้วยนะครับ สลับเลือดกลับมาแล้ว แต่ แน่นอนว่า อ่า passive ทรงพลังแบบนี้เนี่ย มันก็มีตัวแก้ทางอยู่นะครับ ทีมไฟนะฮะ ที่เล่นหมาอยู่นะครับ บอกเลยว่ายิ้มยิ้มฮะ เอ้ย เรามีของแก้ว่ะนะครับ เออ มันไม่เพียงเท่านี้ฮะ มันยังมี skill Awake อีกครับ skill Awake นะครับ สั่งตายศัตรูหนึ่งตัวนะฮะ ที่พลังโจมตีสูงสุดเลยนะนะครับ อันนี้เนี่ย บอกเลยว่าโหดมากนะครับ แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายใส่ friendly มาเนี่ย มันสามารถต้านได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันสามารถต้านสั่งตายได้ด้วยนะครับ อันนี้นะ น่าสนใจมาก ทำให้ทีมไฟเนี่ยน่าจะสู้กับทีมบาเอลได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่า เอ่อ ถ้าเป็นทีมอื่นๆเนี่ยก็ แย่อยู่นะครับ อ่ะ แล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ติดบีมครับอีกนะครับ ห้าเป้า skill นี้ออกแบบมาไม่แย่ครับ เพราะว่าปกติแล้วการที่สั่งตายหนึ่งตัวเนี่ย มันจะไม่มี damage ไปโดนตัวอื่นเลยใช่ไหม แต่ว่าอย่างน้อยก็มีโอกาสติดบีมบังคับนะครับ หนึ่งครั้งนั่นเองนะ แต่ว่านะครับ ถูกกำหนดมาให้ skill ปลุกพลังของตัวเองเนี่ยเพิ่มเติมจากปกติอีก ห้า นะครับ คือ ห้า เกจนะฮะ ตัวละครปกติจะมีเกจเอาไว้ สิบ เกจนะครับ ที่เราเล่นกัน ตัวนี้จะมี สิบห้า เกจนะฮะ เหมือนเบริก้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ต่อให้ออก skill หนึ่ง สอง ไปแล้วเนี่ย อาจจะยังเกจไม่เต็มนะครับ ก็ ด้วยความที่ความสามารถมันค่อนข้างทรงพลังนะเขาเลยใส่เกรดมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเอ่ออย่างแรกเลยคือเนี่ยเรามีเลือดเหลือหนึ่งอยู่แล้วทำให้ช่อง gem เนี่ยเราว่างนะครับ เราสามารถใส่ gem หรืออัญมณีเนี่ยที่เป็นเร่งเกจ awake เพิ่มเติมได้นะ ก็ช่วยให้สามารถเอ่อใช้ skill awake ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ การที่มีเกจ awake สิบห้าเนี่ยอาจจะทำให้เล่นเซตพระจันทร์ยากขึ้นนะครับ อันนี้เขาอาจจะดักทางไว้นะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเล่น หก พระจันทร์แล้วก็สั่งตายรัวๆได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของ skill awake กับ skill ใช้งานนะสุดยอดมาก แล้วก็ skill awake ที่บอกว่าบีบบังคับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเห็นไหมฮะมันก็เลย อาจจะไปส่งผลให้ skill passive ของเขาเนี่ยไม่ทำเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าถ้าเกิดทำเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะดูโกงไปนิดหนึ่งนะครับ ก็จริงแหละ ถ้าเกิดมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ลองคิดสภาพว่ามันคือแรดกริดที่ไม่มีวันเอ่อพลาดในการแจกบีบบังคับเลยครับ โดนทุกดอกก็เออ แต่จริงๆมันก็โดนเกือบทุกดอกนะ ถ้าจะพูดไปแล้วเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันสามารถเพิ่มเติมได้จากการเพิ่มสถานะให้กับทีมนะครับ เช่นไอเทมบวก critical นะครับเพิ่มสถานะหรือว่า เราจะใส่เป็น gem เร่งเกจ awake แล้วก็เพิ่มอัตราติดสถานะให้กับตัวนี้ได้นะครับ ถือว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะ โอเค ทีนี้มาดู skill ใช้งานกันบ้างดีกว่าครับ skill ใช้งานก็เอาเรื่องนะฮะ skill แรกนะครับสี่เป้านะครับ ก็สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเห็นสี่เป้าให้นึกถึงอะไร นึกถึงทีมถึกนะครับว่าจะเบาไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าก็มีเจาะเกราะหกสิบ มาให้นะครับ ถือว่าไม่แย่นะครับ damage มีกรุ้มกริ่มอยู่นะฮะ ที่สำคัญคือมีเร่ง turn นะครับสี่เป้าแล้วก็ skill นะครับ จะลดต้านสถานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ มันดูไม่ค่อยมีประโยชน์นะ ถ้าจะพูดไปแล้วนะครับ เพราะว่า skill buff ลดต้านสถานะเนี่ยแล้วมันต้องไป combo กับ skill สถานะต่อเนี่ยมันค่อนข้างอาศัยจังหวะสูงนะฮะ แต่ว่า ถ้า ถามว่ามันมีผลไหมมันก็มีอยู่เช่น ถ้าเกิดเราออก skill นี้ไปแล้วแล้ว เอ่อ แอนตี้เนี่ยที่เป็นตัวละครหลักในทีมเวทเนี่ยออก skill awake ต่อเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้อีกฝ่ายจะติดอัมพาตสูงนะครับ ถ้าไม่ใช่ทีมไฟที่เล่นโคนะ อาจจะทำให้มีโอกาสที่ติดอัมพาตสูงขึ้นนะครับอ่ะก็ไม่แย่สักทีเดียวแต่ว่าอาจจะวางผลยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเนาะแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับ เอ่อห้าเป้านะครับห้าเป้านะครับอัมพาตฮะแล้วก็เร่งหนึ่ง turn นะฮะ skill นี้ไม่มีเจาะเกราะนะครับอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่คือ skill บาเอลเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยแรงนะ แต่ว่า ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อความอรรถประโยชน์ของมันเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ เช่น skill แรกเนี่ยมันมีเร่ง turn นะครับแล้วก็ skill สองเนี่ยก็มีเร่ง turn ด้วยนะครับคือมีเร่ง turn สอง skill เลยนะครับออก skill ไหนก็ถือว่าดีหมดต้นเกมนะครับต้นเกมเนี่ยเราต้องการการเร่ง turn ครับไม่สนว่าจะเป็น skill damage หรืออะไรก็ช่างนะฮะแล้วมี skill เร่ง turn สอง skill อย่างนี้เนี่ยมันบอกเลยว่าเราใส่พระอาทิตย์ได้ครับใส่พระอาทิตย์หกเนี่ยคือคุ้มเลยออกอะไรก็เร่งสอง turn ออกอะไรก็เร่งสอง turn ครับไม่แย่เลยครับดีมากครับแล้วก็ไม่ต้องกลัว skill awake มาขัดด้วยเพราะว่าการออก skill ของบาเอลสองหนึ่ง skill เนี่ยไม่เกรดเกรดไม่เต็มแน่ๆครับยังไงเกรดก็ไม่เต็มนะฮะขี้หมูขี้หมาเนี่ยอาจจะต้องออกสอง skill เกรดถึงจะเต็มนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถออกเร่ง turn ได้รัวๆเลยในช่วงต้นเกมนะอย่างน้อยก็ออกสองทีก็เร่งสี่ turn นะท่านผู้ชมคุ้มจะตายนะครับออกต้นเกมแล้วก็ของรักนะฮะสี่สิบสองนะครับมีสลับแผนครับสลับแผนเนี่ย น่าจะใช้ได้แค่กับทีมถึกแล้วล่ะ เพราะว่าทีมเวทเรามีสเกลใช่ไหมครับ ตั้งสลับแผน ไม่รู้ว่าสเกลจะโดนเด้งหรือเปล่านะนะครับ แล้วก็ทีมไฟเนี่ยจะมีแรดกริดตั้งสลับแผนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทีมไฟเนี่ยที่เป็นบิวแอนตรง anti เนี่ยน่าจะกลับมาเป็นแรดกริดหมดนะครับ แล้วก็ก็ไม่แน่เขาอาจจะไม่แคร์เรื่องสลับแผนก็ได้นะครับ อืม อันนี้ ก็ดู อาจจะดูใช้ยากนิดนึงอย่างที่บอกเพราะว่าทีมไฟมีตัวต้านอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ทีมมืดทีมมืดจะไม่มีนะ ทีมมืดไม่มีตัวต้านสลับแผนนะครับ น่าจะเป็นทีมที่ โดนในนี้เจ็บสุดนะ ส่วนทีมเวทแน่นอนว่าถ้าเกิดใส่สเกลอยู่ก็จะไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ทีมเวทเองโดนสลับแผนก็ไม่ได้แย่มากนักนะที่พูดไปแล้วนะครับ อืม ประมาณนี้ โดยรวมแล้วนะครับบาเอลคือ skill ไม่ได้แรงเวอร์นะครับ skill ไม่ได้แรงไม่ใช่ตัว damage ที่แบบจัดจ้านมากๆ แต่ว่าเป็นตัวที่ออก skill แล้วคุ้มครับ เพราะว่ามีเร่ง turn ทั้งสอง skill เลย คือมันไม่เกลือครับพูดง่ายๆนะ ตัวอื่นออก skill นี่คือถ้าเกิดไม่มีเร่ง turn เนี่ยคือเกลือไว้ก่อนเลย ไม่ว่าคุณจะตีแรงมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าถ้าไม่มีเร่ง turn เนี่ยคือมันแอบเกลือละนะครับ อันนี้คือต้นเกมก็คุ้มครับ late game ก็คุ้มครับ เร่งซอมบี้ได้นะครับ damage อาจจะไม่ได้แรงเวอร์วังอลังการงานสร้างมาก แต่ว่าด้วยในความที่มันเป็นทีมเวทอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันมีลดเกราะ ห้าสิบ เอ้ยลืมเลย นี่ passive สุดยอดครับเลเวลสี่สิบสี่ ครับ ลดพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แหละแค่บรรทัดนี้บรรทัดเดียวก็คุ้มค่ากับการใช้งานแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าลดเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือลดเกราะแบบแฟลตก็คือลดเกราะแบบตัวเลขคงที่นะครับ เช่นเดลโลนหรือว่ายอนฮีเนี่ยนะครับ อ่ะ
กล้าปลุกฉันเหรอ
ไอ้พวกนี้นะครับ มันจะทำงานทับกันนะครับ
ไม่กลัวเลยสินะ
ก็คืออันไหนดีกว่าก็คือจะอันนั้นนะฮะ โดยที่โดยหลักการแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราคิดกันง่ายๆเนี่ยนะครับ ไอ้ลดเกราะ สองพัน เนี่ย มันจะมีผลเยอะกว่านะ แต่ว่านะครับ ด้วยความที่ทีมเวทเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องความป้องกันก่อนนะครับ สมมุติว่า
พลัง
ตัวละครเราเนี่ยนะครับบวกสิบนะฮะ
รูปแบบของข้า
เนี่ยฮะ โอ้ยเดี๋ยว นี่มันร่างดาวม่วง อ่ะ
เสียงกรีดร้องช่างถูกใจข้าซะจริง
อืม เสียงก็ชอบ เนี่ยฮะ สมมุติว่าตัวละครเลเวลห้าสิบบวกสิบนะครับ โดยปกติแล้วตัวเกมเนี่ยจะเอา base status ของตัวละครมาคำนวณค่าพลังโจมตีพลังป้องกันต่างๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรายึดโดยคร่าวๆนะครับ จากตอนนี้เนี่ย ไอ้ลดเกราะ สองพัน นะครับ มันจะลดเกราะได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพันหนึ่ง เนี่ยมันก็คือแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆนะครับ ไม่ถึง สองพัน นั่นเองนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ทีมเวทเนี่ยตัวลดเกราะ สองพัน เนี่ยของยอนฮีเนี่ยมันแค่แถวหน้าไงครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราใส่บาเอลลงไปเนี่ยเราไม่ต้องแคร์เรื่องทับไม่ทับก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะครอบคลุมกว่า อย่างน้อยๆคือมันสามารถลดเกราะแถวหลังได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ยอนฮีก็เป็นตัวละครที่ตายค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นพอยอนฮีตายไปแล้วเนี่ย เราก็จะมีตัวลดเกราะนะครับอยู่ในทีม ต่อไปอีกนะครับ ระยะหนึ่งจนกว่าบาเอลจะตายนั่นเองนะครับ แม้ว่ามันจะลดเกราะได้ไม่เท่ายอนฮีก็ตามนะครับ แต่บอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะ ก็ถือซะว่ามันเป็นการชดเชย damage ของที่นางขาดไปนะ เพราะนางสามารถลดเกราะแถวหลังได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยตีทีมถึกเนี่ยเข้าแรงขึ้นแน่ๆละ เพราะว่าทีมถึกเนี่ยยืนหลังสี่ใช่ไหม ส่วนทีมไฟเนี่ยยืนหน้าสี่หลังหนึ่งก็อาจจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับกับผลนี้นะ อืม สุดยอดครับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นตัวที่ดีมากนะครับ อาจจะไม่ได้มี skill damage อลังการมากมาย แต่ก็ถูกแล้วเพราะว่ามีทั้งปลิดชีพนะครับ มีบีบบังคับรัวๆเลยนะครับ แล้วก็มี passive ลดเกราะ คือเป็นตัว role ตอนนี้เนี่ยเราอ่านแค่ skill เนี่ย เป็นตัวยืน buff ก็ได้นะครับ ยืน buff แจกบีบบังคับอย่างเดียว แล้วก็มีสลับเลือด มียืนรอ awake สั่งตายก็ยังได้นะครับ หรือจะเล่นเป็นตัวออก skill ก็คุ้มครับ เพราะว่ามีเร่ง turn สอง skill ฮะ จะเซตถึกยืนถึก ทีมถึกได้นะครับ เซตบุกนะครับพระอาทิตย์หกได้ พระจันทร์หกก็ได้ครับ แถม พายุหกก็ได้เว้ย เพราะว่าแม่งเอ๋ยอ่านรอบแรกแล้วแบบขยี้ตาตัวเองแบบนี้มันอะไรวะเนี่ยนะฮะ เอส บี เอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้าง damage นะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้แม่เจ้า คุณพระ จะอุทานว่าอะไรดีเนี่ยนะครับ นึกว่าตัว พี วี อี แม่งโคตรโหด แต่ว่า คืออย่างที่บอกนะครับว่า role ตัวนี้เนี่ยมันยากนะครับ มันเล่นได้หลาย role มากๆ แต่ว่าคือถ้าเกิดเราจะไปสุดเนี่ยมันไปสุดได้แค่ role เดียวนะครับ เช่น ถ้าเราจะเล่นเป็นตัวออก skill เราก็ต้องใส่ ถ้าสมมติว่าจะเอาออก skill จ๋าๆเลยก็ต้องใส่พระจันทร์ แต่ว่าไม่น่า work นะครับ role ที่น่าจะ work น่าจะเป็นพระอาทิตย์มากกว่า ถ้าเราเล่นพระอาทิตย์หกนะครับ เราได้เร่ง turn แบบดีมาก ออก skill ดีมากเป็นตัวออก skill นะครับ แต่ว่าเราก็จะไม่สามารถ ใส่พายุได้นะครับ เพราะว่าต้องใส่พระอาทิตย์หกเลย แต่ถ้าเกิดเรามาเลือกเล่นเป็น role ตอบโต้นะครับ จะเป็นโต้หลักหรือโต้รองก็ช่างนะฮะ เราใส่สามพายุเข้าไปครับ เราก็จะเสียความสามารถเรื่องการใช้ skill ไปนะครับ เช่นเร่ง turn เนี่ยอาจจะเหลือแค่ turn เดียวนะ มันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าถ้าแบบนั้นเนี่ยมันก็จะไม่พิเศษนะครับ มันจะเป็นตัวละครที่ออก skill ธรรมดาตัวหนึ่งนะครับ เหมือนตัวอื่นๆนะฮะ มันจะไม่แบบ มีการเร่ง turn เป็นพิเศษขึ้นมานะครับ อืม อันนี้ต้องชั่งใจดู แล้วก็การตอบโต้ของบาเอลเนี่ยเป็นหนึ่งเป้านะนะครับ อันนี้คือมาเกทับแทโอเลยนะ แทโอนี่ตีหนึ่งเป้าแรงนะใช่ไหมนะฮะ อืม จัดไปนะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะฮะ <laughs> อันนี้อารมณ์เหมือนประมาณว่าเขาทำให้เราเล่นเป็นบิวออก skill ใช่ไหมครับ แล้วก็อันเนี้ยเหมือนเขาคูณสองมาให้แล้วอะ ความรู้สึกประมาณนั้นนะฮะ มันอารมณ์เหมือนกับว่า เอ้ย คุณใส่แหวนตีสองครั้งไม่ได้ใช่ไหม เพราะคุณต้องใส่แหวนอำพราง ต้องใส่ไอ้นู่น ต้องใส่ไอ้นี่ใช่ไหม อันนี้มาเหมือนกับแบบว่า เราแอบยัดแหวนตีสองครั้งไว้ให้ แอบยัดพายุไว้ให้แล้วอะ นึกภาพออกใช่ไหมท่านผู้ชม มันคือเหมือนกับเราใส่เซตพายุไปแล้ว ใส่ เอ่อ ใส่แหวนตีสองครั้งไปรอแล้วอะนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าปกติตัวปกติมันตีประมาณสองร้อยใช่ไหม สองร้อยอะ ตีสองครั้งคูณสองเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยคูณสองเป็น อ่ะ ให้สองร้อยห้าสิบเลย สองร้อยห้าสิบ ตีสองครั้งเป็นห้าร้อย อ่ะ ห้าร้อยคูณสองอีกเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งพัน อ่ะ โอเค อันนี้คือเซตพายุกับตีสองครั้งในตัวเองอยู่แล้วเว้ย นะฮะ แต่ว่า เอส บี เอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ค่อนข้างต่ำนะ มันบวกได้สุดเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปแอบคำนวณแป๊บหนึ่ง สูงสุดเลยเนี่ย มันจะได้แค่ เก้าสิบห้า นะ โดยที่ใส่ของขัดแดงเต็มนะครับ มันจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้นะครับ บวกกับอีกนะครับ เอ่อ เป็นนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับสลักอีก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ แล้วก็อาวุธ สองค่านะครับ ยี่สิบสองจุดห้า บวกอีก สี่สิบสอง เอ้ย บวกกับอีก สี่สิบสี่จุด อีก สี่สิบสาม สิ อ่ะ มันก็จะประกายเป็น แปดสิบ เดี๋ยวนะ จุดห้า มันก็ต้องลงตัวสิวะ แป๊บหนึ่งนะ ผมเริ่มสับสนแล้ว มันจะเป็น ยี่สิบ บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ บวก ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ มันจะเป็น แปดสิบห้า เออ แปดสิบห้า เนี่ยก็ เอ่อ บวกกับ gem อีก สิบ นะครับ เป็น เก้าสิบห้า นะครับ นี่คือสูงสุดของนางแล้วนะครับ ได้แค่ เก้าสิบห้า ก็เลยทำให้ไม่น่าจะเหมาะกับบิวตอบโต้แบบเต็มสูบซะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อ่า มันต้องใส่แหวนตีสองครั้งด้วยใช่ไหม ถ้าเกิดจะเล่นเต็มสูบอะนะ แม้ว่า damage มันจะเวอร์มาก ถ้าเกิดสมมุติว่าเล่น <laughs> ถ้าเล่นหกพายุแล้วก็เล่นแหวนตีสองครั้งนะ มันจะเป็น หนึ่งพัน คูณสองจากแหวนก่อนเป็น สองพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณพายุอีกสองเป็น สี่พันเปอร์เซ็นต์ คือแบบ เอ้ย แม่เจ้านะฮะ เดี๋ยวนะ พายุมันเท่าไหร่นะ ผมว่าผมจำผิดหรือเปล่า
กล้าปลุกฉันเหรอ ไม่กลัวเลยสินะ
คูณสองเฮ้ย มันก็จะกลายเป็น สี่พันเปอร์เซ็นต์ หรอวะ เดี๋ยวนะ คือแบบเห็น คือเห็นตัวเลขแล้วมันอีหยังวะมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครจะบิวแบบเกรียนๆก็ได้นะ คือเน้นเป็นสายโต้แบบเวอร์ๆไปเลย แต่ว่า
เสียงกรีดร้อง
ความคุ้มค่าในการใช้งานมันจะด้อยลงไปนะผมว่ามันไม่ค่อย
ช่างถูกใจข้าซะจริง
work นะครับ สู้ไปเล่นเป็นสาย all skill ดีกว่า แล้วก็ auto เนี่ยไว้แถมนะครับ เพราะว่ามันไอหนึ่งพันเนี่ยมันก็มีคุณค่าเทียบเท่ากับตัวอื่นใส่พายุกับแหวนแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเล่นแค่ประมาณนี้ก็พอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ว่าไอ้ skill เนี่ยมันเป็น skill สั่งตายที่เป็น skill หนึ่งเป้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแหวนอำพรางเนี่ยยังมีผลอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่รีบเร่ง turn เนี่ยมันจะมีผลเสียกับ skill นี้ได้ เช่นมันอาจจะไปบีบพวกเดลโลนหรือว่ายอนฮีเนี่ย ซึ่งค่อนข้างไม่คุ้มนะ ถ้าเป็นทีมมืดเนี่ยมันก็จะเป็นอาเบลแต่คุ้มกว่านี้นะครับ เออถ้าเกิดเป็นเจอทีมมืดแล้วรีบออกนี่คือชนะเลยนะ เออที่บอกเลยว่าถ้าไปเจอทีมมืดเนี่ยถ้าเกิด skill นี้แบบรีบชาร์จเกตออกหนึ่งสองสามนะครับ สมมติว่าสมมติว่าเกตเต็มเร็วนะครับ ก่อนอำพรางหมดนี่คือทีมมืดแตกเลยนะ เพราะว่าบาเอลตายนะครับ เพราะว่าในตัวอำพรางเนี่ยมันจะมีสามตัวใช่ไหม แล้วมันจะมีลูดี้กับอาเบลสองตัวนะครับ ที่ไม่ได้อำพราง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันบีบเนี่ยมันบีบอาเบลแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ไม่งั้นต้องไปทำให้ลูดี้พลังโจมตีสูงกว่าอาเบลซึ่งก็ค่อนข้างยากนะ เออ แต่ว่าถ้าเป็นทีมไฟเนี่ย การที่ไปบีบเดลโลนเนี่ยก็ จริงๆมันก็ไม่แย่นะ ถ้าสมมติว่าบีบได้ สมมติว่าไม่ไม่มีหมานะครับ ก็มันก็ไม่แย่นะ ถ้าจะพูดไปแล้วมันก็ไม่แย่นะครับ ก็ก็โอเคแหละ เออ ก็ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่นะครับ แต่ถ้าเป็นทีมเวทเนี่ยก็บีบยอนฮีแต่ยอนฮีน่าจะตายแล้วแหละนะครับ แต่ถามว่าถ้าบีบยอนฮีคุ้มไหมมันอาจจะไม่ได้คุ้มแต่มันก็ไม่แย่นะ เพราะว่ามันจะหมายความว่าอีกฝ่ายเขาจะไม่มีตัวตอบโต้เว้ยทำให้อ่า anti เราเนี่ยยืนสบายขึ้นนะ เออ ก็ถือว่าไม่แย่อยู่ดีว่ะนะครับ ใน meta ตอนนี้นะ มันถือว่าไม่แย่นะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะเลือกค่าตัว damage หลักของทีมอีกฝ่ายยากหน่อย เพราะว่าติดแหวนอำพรางนะ เพราะฉะนั้นเลยผมมองว่าการเล่นพระอาทิตย์หกเนี่ยน่าจะคุ้มสุดแล้วนะครับ มันเร่ง turn ได้อย่างละ turn เลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดคุณกล้าใส่แหวนเร่ง turn นะ มันจะเป็นอะไรที่โหดมากๆ แต่ว่าผมว่ามันไม่ work หรอกนะครับ เพราะว่าเราจะโดน skill นั่นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนของบาเอลนะครับ ภาพรวมทั้งหมดเลย ถือว่า ผ่านมากๆนะครับ เอาจริงๆแค่บรรทัดเดียวก็ผ่านแล้วแหละนะครับ ไอเนี่ยนะฮะ ลดเกราะห้าสิบเนี่ยก็ผ่านแล้วครับ อ่ะโอเค ผ่านไปนะฮะในส่วนของบาเอลนะครับ ก็ถือว่าเป็น patch ที่ค่อนข้างจะ กระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับ ถือว่าดีนะครับ ไม่มีอะไรน่าปวดหัวนะ ทีนี้เนี่ยในวันนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตเรื่องอื่นๆนะครับ เข้ามาด้วยนะ ไม่ได้มีแค่ตัวละครตัวเดียวนะฮะ ถือซะว่าเป็นอะไรที่น่าตกใจเหมือนกันนะฮะ เรื่องแรกเนี่ยเราไปดูเรื่องเอ่อ login ก่อนดีกว่านะครับ login เนี่ยนะครับมีแจกของนะฮะ ก็ค่อนข้างเออ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ขึ้นน่ะ เดี๋ยวนะผมเช็คเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ระยะเวลาวันที่ ยี่สิบหก นะฮะ สิงหาคม อ๋อ สัปดาห์หน้านะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ มันจะมีกระดาน login นะฮะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของ เอ่อ เดี๋ยวผมเอาขึ้นดีกว่านะครับ จะได้ เห็นกันชัดๆนะฮะ อ่ะ โอเค กระดาน login นะครับ สัปดาห์หน้านะครับ วันพฤหัสหน้านะครับ ก็จะมีในส่วนของกุญแจนะครับ ใบสุ่มตัวแดงนะครับ สอง สี่แพ็คนะครับ แล้วก็มี ตัวรุ้งตัวลุงนะครับ มีเงินมีประดับประดับ สัตว์เลี้ยงพิเศษใบเลือกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ชุด costume นะ ซึ่งจะเป็น costume ของแตโอนั่นเองนะครับ แตโอเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าเป็นชุดสายเอ่อ ออปป้านิดนึงนะ เกาหลีเกาหลีนิดนึงนะครับ ใครชอบนะครับ ก็ไปจัดได้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมดีกว่าว่า ชุดมันหน้าตาประมาณไหนนะครับ อ่า โอเค costume นะฮะแทโอนะครับ นี่แทโอผมยังไม่ได้บวกสิบเลย
ข้า
จัดไป
ไม่มีวันพ่ายแพ้
อ่า มันคือชุด
ไม่มีวันพ่ายแพ้ ข้า
ไม่ใช่
ไม่มีวันพ่ายแพ้
ชุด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 ไหนอ่ะ อ่ะชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้นะครับ
ข้าไม่มีวันพ่ายแพ้
อ่ะใครชอบชุดนี้ก็มาจัดได้นะครับ แต่ว่าเสียดายที่มันไม่มีแสงนะ เออ มันไม่มีแสงว่ะท่านผู้ชม นะฮะ อ่ะอันนี้คือในส่วนของเรื่องแรกนะครับ ที่มีการ เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับ จำได้ไหมฮะ patch ที่แล้วครับ มีการเพิ่มการันตีนะฮะ ตู้ธรรมดามานะครับ ไม่น่าเชื่อว่าตู้แดงก็มีปรับเหมือนกันนะครับ อันนี้แสดงว่าเขาปรับกึ่งๆตาม feedback ใน Seven Channel แหละ แต่ประเด็นคือทำไมมึงไม่ออกมาตอบก่อนวะนะฮะ ไม่เข้าใจจริงๆเลยเว้ย <laughs> ขออภัยฮะ ขออภัยครับ ต้องโวยวายนิดนึงเพราะว่ากระแสเกมตอนนี้ค่อนข้างแย่มากๆเลยนะครับ ทั้งในเกาหลีแล้วก็ในไทยด้วยนะ อยากให้ dev ออกมา take action อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อย่างน้อยก็ออกมาแสดงความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะแสดงความเชื่อมั่นให้กับผู้เล่นหน่อยสักเล็กน้อยก็ยังดีนะ คือออกมาบอกว่าเออฉันยังอยู่นะ ฉันยังพัฒนาอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉันยังหาวิธีแก้อยู่นะครับ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตู้แดงจะต้องยากกว่านะครับ ตู้ธรรมดาอยู่แล้ว ตู้ธรรมดาเนี่ยมีการันตีถึงตัวหน้าตู้เลยนะครับ ก็คือโอมกนะ ส่วนตู้แดงเนี่ยนะครับ มีการันตีที่ ห้าสิบ โรเหมือนกันนะครับ ห้าสิบ multi นะครับ เหมือนกันนะฮะ ห้าสิบ multi เนี่ยก็ สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมนะครับ ห้าสิบ นะครับ คูณ ห้าร้อย นะฮะ ก็คือ สองหมื่นห้าพัน รูบี้นะครับ เท่าเกาหลีเลยนะ จริงๆถือว่าถูกนะครับ ถ้าเทียบกับเกาหลีแล้วถือว่าถูกนะ เพราะว่าค่าเงินของเราเนี่ยมันหาได้ง่ายกว่าเกาหลีนะครับ โดยรวมแล้วนะนะครับ ห้า สองหมื่นห้าพัน ได้การันตีตัวแดงหนึ่งตัว แต่เป็นการันตีตัวแดงที่สุ่มนะครับ เข้าใจใช่ไหม คือได้ตัวแดงแน่ๆนะครับ แต่ว่าสุ่มนะฮะ รวมตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ก็ไปวัดดวงกันเอานะครับ หนึ่งในสิบเอ็ด แต่อย่างน้อยก็ถือซะว่าเป็นการได้สต็อกตัวแดงมาเพิ่มนะ ผมมองว่าดีนะครับ แล้วก็ <laughs> ไอ้ครั้งที่แล้วที่เราแซวว่า เออ มันเขียน แล้วมันซ้ำ อ๋อ อันนี้มันไม่มีแจกซ้ำนี่หว่า มัน ของรางวัลซ้ำ หลังครบ ห้าสิบ ครั้งแรก รับของ คุณพระ บ้าจริงมันได้แค่ครั้งแรกว่ะ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ไอเนี้ยด้านหน้าเนี่ยมันได้แค่ครั้งแรกหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้ไปเลยวะ ไม่เข้าใจ คือครั้งที่แล้วเนี่ยผมแซวอยู่ว่าจะเขียนทำไมสองรอบใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะ ครั้งแรกแล้วก็รางวัลซ้ำนะ ซึ่งมันเหมือนกัน คือแต่คือมันดีแล้วไง แต่อันนี้เสียดายทำไมมันเอารางวัลซ้ำออกไม่นะ คือเราต้องรอ สองหมื่นห้าพัน อย่างเดียวนะครับ ก็ ถือซะว่าเป็นของเปิดครั้งแรกมีอะไรบ้างเนี่ย มีน้ำยาเกลือนะฮะ ขยะนะฮะ เอ่อ พิเศษใบเรียกนะครับ ใบเลือกนะครับ ก็ ก็ขยะแหละนะครับ น้ำยามฤตยูหนึ่งร้อยขวดก็ดีฮะ จริงๆเนี่ยปล่อยให้มันหมุนไปเลยก็ได้ไหม คือแจกร้อยขวดไปเลยทุกๆสี่สิบโปรเนี่ย ก็ไม่ได้แย่อะไรนะ เฮ้ย เสียดายจังทำมาก็กักๆอีกแล้ว เออ แต่ก็เอาเหอะดีกว่าไม่มีของแถมแล้วกันนะ นะครับ แล้วก็เรทแน่นอนอยู่แล้วว่าหนึ่งในสิบเอ็ด ตัวแดงนะครับ แล้วก็ เรทนะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับ หมายความว่าคุณสามารถมีสิทธิ์เปิดได้ตัวแดงสูงขึ้นกว่าทุก patch นะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะได้คือสุ่มนะครับ ไม่มี rate up นะฮะ อันนี้คือเรื่องของตู้ตัวแดงนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มันไม่มี rate up ตัวละครบาเอลนะครับ แต่ว่า rate ตัวละครพื้นแดงทั้งหมดนะครับ รวมกันนะฮะมันจะสูงขึ้นนะครับ เวลามีตัวละครตัวแดงใหม่เข้ามานั่นเองนะครับ ต่อมาไปสู่ในส่วนของกิจกรรมสองสัปดาห์นั่นเองนะฮะอ่ะ ก็รอบนี้นะครับมาเป็นคอนเซปต์ เอ่ออาวุธสวรรค์นะฮะสะสมครบนะครับ สัปดาห์แรกนะฮะจะได้อาวุธสวรรค์นะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่สองจะได้มาเป็น ทองนะฮะแต่อ้อไม่ใช่ เป็นอาวุธเป็นเกราะสวรรค์นะครับอ้อ วันสัปดาห์แรกได้อาวุธสวรรค์นะครับ สัปดาห์ที่สองได้เครื่องป้องกันแห่งสวรรค์นะฮะหรือว่าเกราะสวรรค์นั่นเองนะครับ แล้วก็พอเสร็จทั้งสองสัปดาห์นะครับ สุดท้ายจะได้เป็นใบเลือกสวรรค์เลย สรุปคือมีของสวรรค์แจกสามอันนะครับ แล้วก็ทั้งสามอันเป็นใบเลือกหมดเลยนะ เป็นใบเลือกหมดเลย เพราะฉะนั้นใครยังขาดของ speed อยู่หรือว่าต้องการของอะไรที่ยังขาดอยู่สามารถมาเลือกได้นะครับ อย่าลืมมาทำกิจกรรมนะ เป็นกิจกรรมที่ทั่วไปนะครับ เล่นคอนเทนต์ตามปกติเลยนะ โอ้แต่อันนี้เกลือว่ะเรียกสัตว์เลี้ยงแม่งโคตรเซ็งเลย เจ็ดร้อยห้าสิบ บี นะครับอ่ะช่างมันเถอะจ่ายจ่ายไปนะครับ เพื่อของสวรรค์นะ คิดซะว่าซื้อแล้วกันนะนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ แล้วก็ต่อมาเป็นกิจกรรมสุดโหดนะครับ แต่ว่าแจกของสุดเทพเลยนะครับ บอกเลยว่านี่มันอะไรกันวะเนี่ยนะครับ ถ้ำมังกรนะครับ ดวงดาวแห่งถ้ำมังกรนะฮะระยะเวลานะครับ วันนี้นะฮะถึง สิบหก กันยาก็คือ หนึ่ง เดือนนะครับ มีเวลาทำหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วยังไม่ต้องรีบก็ได้ อย่างผมเนี่ยคงยังไม่ทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเคลียร์ถ้ำมังกรนะครับ ทั้ง สาม ถ้ำเลย ผมจะเก็บโควต้า quest นี้นะครับ ไปทำในต้นเดือนหน้านะครับ รอให้มัน reset เอ่อระบบรวมก่อน ระบบ craft ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ craft น้ำยาพายุกับหินดำนะฮะ แต่ว่าอาจจะทำเครื่องประดับไปพลางๆก่อนก็ได้ เพราะว่าเครื่องประดับเนี่ยมันไม่มีโควต้านะครับในการรวมนะ ก็เหลือสองอาทิตย์อาจจะทำเครื่องประดับไปก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวพอต้นเดือนหน้าเนี่ยค่อยทำอุปกรณ์กับอัญมณีนะครับ ส่วนของแจกนะครับ เรามาดูกันนะครับ มี เอ่ออาวุธมังกรนะครับ มังกรนะครับ อาวุธสวรรค์ครับ อันนี้อาวุธสวรรค์จะเป็น ผมเช็คแป๊บนะฮะ ลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ สามนะครับ ใบเลือกครับ ใบเลือกอุปกรณ์สวรรค์นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวแดงครับหนึ่งตัว ตัวแดงเนี่ยจะเป็นใบเรียกนะครับ สุ่มนะฮะ สูงสุดที่ชิปนะครับ ไม่มีบาเอลนะ สูงสุดที่ชิปนะครับ สาม สาม quest เลยนะ แจกตัวแดงสามตัวเลยนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับ เท่าไหร่เนี่ยหกสิบครั้งนะครับร้อยครั้งนะฮะ ร้อยห้าสิบครั้งแล้วก็สองร้อยครั้งเนี่ยนะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าไม่ใช่เห็นแจกเยอะอย่างนี้ไม่ใช่ว่าได้ฟรีๆนะ ต้องจ่ายทรัพยากรสูงมากเหมือนกันนะครับ อันนี้นะฮะ แล้วก็มณีจะมีมณีธรรมดานะครับ แล้วก็มี Dark Knight นะ Dark Knight เนี่ยเลือกป่ะ เลือกด้วยนะครับ เลือก Dark Knight นะฮะ แล้วก็เลือกอดีต Seven Knights คุณพระนะฮะ แล้วก็ตัวแดงนะครับ แหวนก็แหวนเกลอิซาเบลล่าแหวนสวรรค์นะครับ แหวนคุ้มครั่งนะครับ แล้วก็ตัวแดงนะครับ อันนี้ไม่ค่อยคุ้มนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ย แต่ว่าก็ทำทำได้นะครับ ถ้าเกิดจะมองว่าเป็นการซื้อตัวแดงทางอ้อมนะ ก็ไม่แย่นะครับ ผมก็คงทำหมดแหละนะครับ เดี๋ยวค่อยๆทำไป มีเวลาหนึ่งเดือนครับ ไม่ต้องรีบสำหรับ quest นี้นะ โอเค ต่อไปก็ไปในส่วนของ dungeon นะครับ มี dungeon มานะครับ แน่นอนอยู่แล้วเวลาตัวแดงเข้านะครับ เหมือนเดิม อุ้ยรอบนี้ dungeon แม่งสามดันซ้อนเลยว่ะท่านผู้ชมยังไม่หมดนะ นะ dungeon สามวัน <laughs> อะไร dungeon บาเอลนะครับ drop เป็นชิ้นส่วนเอ่อหลอดด้ายใยแมงมุมของบาเอลนะครับหนึ่งอันกับสุ่มผลึกนะฮะสี่ถึงหกดาวหนึ่งอันนะครับ วิธีสู้บาเอลก็ไม่น่าจะมีอะไรยากครับ มันเป็นแค่ตัวละครเวทลด damage ธรรมดาตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่ทีม พี วี อี ทั่วไปแหละครับ ยัด damage ไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ อ่าแล้วก็ ของรางวัลนะครับ ของรางวัลนะฮะ ไปที่รวมนะครับ มาที่กิจกรรมนะฮะ ดูดีๆนะครับ ของอันไหนของชิป อันไหนของบาเอลนะ แน่นอนอยู่แล้วว่าสามารถสะสม สามสิบ อันนะครับ แลกบาเอลได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็หรือถ้าคุณไม่อยากได้บาเอล คุณไม่ได้เล่นทีมเวท หรือจริงๆ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นทีมเวทเนี่ย คุณก็น่าจะมีสักตัวหนึ่งนะ เออไม่ได้สิ ต้องมีสี่ สามตัวสิ เพราะว่า สี่สิบสี่ ลดเกราะใช่ไหม อาจจะเลือกเอาลดเกราะไปใช้ใน พี วี อี ได้นะสำหรับด่านที่มีพลังป้องกันเยอะๆนะครับ เกิน สี่พัน ขึ้นไปนะ นะครับ แล้วก็ สิบ หลอดนะครับแลกเป็น Dark Knight ได้หนึ่งเม็ดนะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นหกหลอดนะครับแลกหินการันตีนะครับได้แปดก้อนนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมาแลกเป็นทองได้นะอันนี้คือในส่วนของกิจกรรมบาเอลนั่นเองนะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยอันนี้ของสายเปย์นะครับอ่านะฮะอันนี้เป็นกิจกรรมที่มาทุกครั้งเวลาตัวใหม่เข้านั่นเองนะครับก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ คอนเทนต์ที่อัปเดตในวันนี้นะนอกนั้นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ จับจ่ายใช้สอยและเรื่อง money แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของแผงบาเอล สองพันห้าร้อย นะครับสองตัวจิ๊กซออีก เอ่อหนึ่งตัวนะครับก็คือ หนึ่งพันหกร้อย คูณสามนะครับเท่าไหร่นะ สี่พันแปดร้อย ใช่ไหม สี่พันแปดร้อย ได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ห้าพัน ได้สองตัวนะครับก็ลองไปนับเลขกันเองแล้วกันนะ นะเผื่อใครอยากเปย์นะครับแล้วก็มี แพ็กตัวแดงนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะห้าเก้าเก้านะครับเจ็ดแพ็กนะครับเจ็ดแพ็กนี้มันเท่าไหร่นะ เจ็ดแพ็กมันก็เท่ากับ สามพันห้าร้อย รูบี้ใช่ไหม สามพันห้าร้อย รูบี้เนี่ยก็ ถ้าปฏิทินเมย์เนี่ยมันได้ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม อ่าปฏิทินเมย์ก็มานะครับใครอยากอุดหนุนเกมก็จัดได้นะครับแม้ว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยสู้ดีนะแต่ว่าก็แล้วแต่ละกันนะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะใครอวยก็จัดได้ผมอาจจะจัดก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็อยากได้บาเอลเหมือนกันนะอาจจะจัดเล็กน้อยนะฮะนิดนึงนะอ่ะแค่นี้ก็พอมั้งนะฮะคือตอนนี้เนี่ยผมอ่ะติดปัญหาเรื่องสองอย่างเว้ยเรื่องแรกเนี่ยคือจริงๆเรื่องแรกเนี่ยไม่ใช่เรื่องนี้หรอกเรื่องแรกที่จะบอกก็คือเรื่องโปรนะ อืมเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องโปรเพราะมันเป็นงานด่วนมากๆครับแต่ว่าเรื่องที่สองเนี่ยที่ผมรออยู่คือเรื่อง Seven Channel ครับผมอยากให้เขาออกมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมอยากให้เขาออกมา เอ่อชี้แจงกับผู้เล่นว่าจะเอายังไงต่อดีนะครับ
น่ารำคาญ
ต้องการยังไงแล้วก็เรื่องเร่งด่วนอย่างเรื่องโปรเนี่ยก็สำคัญเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับโปรเนี่ยเขาไม่เกรงจงเกรงใจแล้วเขาสามารถตีแบบ max damage กันได้จ้าละวันเลยสบายๆนะครับไม่ต้องกลัวฟ้ากลัวเหวอะไรแล้วนะครับแล้วก็แม้แต่ใน arena เองก็ตามเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาก็รีขึ้นไปที่หนึ่งเลยนะสำหรับคนที่ใช้โปรอ่ะเอาไปไหนละ จำได้ว่ามันอยู่ประมาณ หกพัน เฮ้ย หายไปไหนแล้วอ่ะ รูปรังกิจอ๋อนี่ไงอยู่ที่สี่ครับอืม เนี่ยฮะเขาก็สามารถแบบยืนหน้าแรกแบบไม่เกรงฟ้าไม่เกรงใจฟ้าเกรงอะไรแล้วอ่ะคือเมื่อก่อนเขาก็จะแอบแอบใช่ไหมพวกโปรเนี่ยนะฮะตอนนี้คือไม่แอบแล้วนะครับก็เลยทำให้เกมเนี่ยดูจะไม่รอดไปเรื่อยๆนะครับบอกเลยว่า คนเลิกเล่นรายวันครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่รีบแก้ไขเนี่ยคนหายหมดแน่นอนครับ บวกกับกระแสเกมของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีที่แย่มากๆตอนนี้ก็ทำให้ภาพลักษณ์เกมโดยรวมนะครับทั้งสามเซิร์ฟเวอร์เลยเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆนะหวังว่า dev จะรู้สึกตัวสักทีนะฮะ เว้นแต่ว่ามันจะเป็นความตั้งใจของเขาเองนะกันนะอันนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับโอเคสำหรับ patch ในวันนี้น่าจะประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าส่วนวันนี้น่าจะมี live stream นะฮะเปิดกาชานะครับเพราะว่าทนไม่ไหวครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย